นะ โอเค อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ดาได้ไปมีโอกาสไปร่วมไลฟ์ กับคุณหมอพีนะคะ ที่เพจ คุยกับหมอตาเด็กบายหมอพีนะคะ ก็เป็นเรื่อง mindmap เนาะ จริงๆอ่ะ ตอนที่ดาไปแชร์เนี่ย คือเหมือนมีโอกาสได้ฟังคุณหมอพีมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เลยได้รู้จักว่าตัว mindmap เนี่ยมันเป็นยังไง ทีนี้ ก็เลยพอได้ฟังจากคุณหมอปุ๊บเนี่ย ก็เลยเริ่มเข้าใจ mindmap มากขึ้นว่า เออ มันเป็นวิธีการหรือว่าเหมือนลักษณะ การเขียน เขียนเลียนแบบความคิดในสมองคนเราอะค่ะ เหมือนอันนี้ดาก็เลยจับจุดตรงตรงส่วนตรงเนี้ย เขาบอกว่าคุณหมอพีเขาเล่าให้ฟังว่า เหมือนประมาณว่าในหัวสมองของคนเราอะมันไม่ได้คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นระบบอะเหมือนบางทีเราก็จะคิดเรื่องนู้นทีเรื่องนี้ทีอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ คนที่คิดไอตัว mindmap ขึ้นมาเนี่ย เขาอะได้ไปศึกษาตัวบันทึกอะค่ะ ของคนที่เป็นอัจฉริยะประมาณเนี้ย เขาก็จะมีเขียนแบบโยงไปทางนู้นทีทางนี้ทีเหมือนเขาเข้าใจคนเดียวอะเออเหมือนกับเป็นกลุ่มก้อนความคิดอะไรประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็เลยเลยเอ่อมีไอ้ตัววิธีการ mindmap ขึ้นมา ทีนี้พอดาได้ฟังเนาะ ก็เลยเลยเริ่มมีความคิดว่า เออ ลองเอามาใช้กับลูกดู เพราะว่าเหมือนที่คุณหมอเขาแชร์เขาบอกว่า เด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ทำ mindmap ณ ปัจจุบันนี้คืออยู่ที่สี่ขวบ แล้วก็เลยลองลองวาด ปรากฏว่าพอส่งไปให้คุณหมอเขาดูเนี่ย <laughs> คุณหมอก็เลยอยากให้เอาไปแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามเพจของคุณหมออยู่นะคะ คุณหมอเป็น คุณหมอตาสำหรับเด็กด้วยนะคะ แล้วก็คุณหมอเป็นแชมป์ mindmap วาด mindmap อะค่ะ ได้รางวัลชนะเลิศปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอดีว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หรือไงเนี่ย สามวันเนี่ย ดาลงเรียนคลาส mindmap เนี่ยค่ะ กับคุณหมอ เพราะว่าเห็นความสำคัญว่า ดาว่ามันเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้สอนสอนเด็กได้อะแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น เพราะเหมือนกับว่าบางทีอะบางเรื่องสิ่งที่เราบอกเขาเขาอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเด็กอะเขาอาจจะยังมีชุดคำศัพท์ในสมองอะไม่เพียงพอหรือยังมีน้อยประมาณนี้ แต่ว่าเขาจะนึกอะไรที่มันเป็นรูปภาพได้ง่ายกว่า แต่ประกอบกับว่าดับเนี่ยเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่ง คุณหมอเขาก็บอกว่าเรื่องของการวาดรูปเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะว่าจากที่วาดเนี่ยรูปที่ดาไปโชว์ในเพจกับคุณหมอเนี่ยมันไม่ได้สวยเลย แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเออลูกเข้าใจ เพราะวาดออกมาแล้วเขาเข้าใจแล้วพอเหมือนบางทีอะไรที่มันเป็นตัวสัญลักษณ์พอเราพูดไปนิดนึงเขาจะนึกออกว่าเขาคุยอะไรกับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ดาอยากจะฝากเรื่อง mindmap ไว้นิดนึงเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่อง mindmap นะคะ ลองติดตามคุณหมอคุณหมอพีนะคะ ได้ที่เพจ คุยกับหมอตาเด็ก by หมอพีนะคะ ซึ่งจริงๆคุณหมอเขาก็มี มีการสอน mindmap ด้วยนะคะ ซึ่งดาว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ฝึกให้เด็ก เหมือนกับว่ามีมีความคิด แล้วก็สามารถที่จะ ประยุกต์ใช้หรือว่า มีความเข้าใจในสิ่งต่างๆได้มากขึ้น แล้วก็มันไม่ใช่แค่เฉพาะกับเด็กอย่างเดียว แต่มันไอ้ mindmap อันเนี้ยมันยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับคนที่มีอายุอย่างเราหรือว่าได้ทุกเพศทุกวัยอะดาว่านะ ถ้ามันเหมือนกับว่า ถ้า เราคิดอะไรสักอย่างนึง แล้วเราเราเหมือนกับว่าเรามองเห็นภาพเขียนภาพในหัวของเราออกมาให้มันให้มันเป็นรูปร่างแล้วแบบแล้วเรามองเห็นภาพกว้างได้อะค่ะ เราน่าจะทำสิ่งต่างๆนั้นๆน่ะได้อย่างเข้าใจมากขึ้นประมาณนี้งั้นวันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้เรื่องนี้เนาะเรื่อง mindmap นะคะ ยังไงลองไปติดตาม หรือว่าดูย้อนหลังที่ดาได้มีโอกาสไลฟ์กับคุณหมอพีนะคะ ที่เพจ คุยกับหมอตาเด็กบายหมอพีนะคะ ถ้าเกิดสนใจยังไงลองติดต่อคุณหมอไปดูนะคะ แล้วเราจะได้ไปเรียนพร้อมๆกันเรื่อง mindmap เนาะ ส่วนตัวดาลงเรียนกับ เพิ่งเพิ่งจะตัดสินใจลงเรียนกับคุณหมอพีในเรื่องของ mindmap เพราะว่าตั้งใจว่าจะเอา วิธีการ mindmap เนี่ยค่ะ มาสอนลูกด้วย แล้วก็อยากจะเอามาพัฒนาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจของตัวเอง หรือว่า วิธีการคิดหรือระบบความคิดของตัวเองด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะปรับปรับใช้กับ เรื่องต่างๆในชีวิตอะได้ได้มากขึ้น เพราะว่ามีลูกหลานต่างวัยค่อนข้าง หลายคนอยู่เนาะ จะแบบระดับมมปลาย ระดับมหาลัยอะไรเงี้ย แต่ดาว่า mindmap เนี่ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องของเด็กแค่อย่างเดียวละ ถ้าเราได้เอาวิธีการเนี้ยมาเป็นกิจกรรมในครอบครัวเพิ่มอีกอย่างนึงแล้ว ถ้ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับลูกอะดาว่าการลงทุนอะที่คุ้มค่ามากที่สุดก็คือการลงทุนกับลูกเนี่ยแหละ น่าจะดีที่สุดนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะ ลองไปติดตามกันดูนะคะ สำหรับไลน์นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้ค่อยติดตามเรื่องขนมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ